ยืนยันคำตอบขออีกหนึ่งที
สอเสือสระอำออ่างสระอางองูคอควายการัน
เพื่อนๆทางบ้านผมให้โอกาสแล้วนะครับกดดันก่อนกดดันนะ <laughs> น้องบอกกูผิดแน่เลยมึงกูผิดแน่เลย สะกดได้เลยครับ
สอเสือสระอำออ่างสระอางองู คอควายกัน
เฮ้ยคิดดีๆคุณครูครับคุณครูคิดดีๆคุณครูคิดดีๆคุณครูครับคุณครูคิดดีๆครับ
ไม่มีคอควายการัน
เฮ้ยใช่หรือเปล่า <laughs> โอเคมาคำแรกมาเดี๋ยวพี่ขอจับเวลาก่อนน้องบอกมึงเดี๋ยวกูบอกย้อนหลัง <laughs> ต้องแทนไปนะนี่กำลังใจน้องๆที่มาเชียร์ <laughs> เอาแบบ
ทอทหารนอหนูสระอุ ทอถุง นอหนูออ่างมอม้า
น้องคิดว่าไงน้องคิดว่าเพื่อนตอบถูกไหม
ไม่รู้
<laughs> หนูก็ไม่รู้ค่ะ สวัสดีครับทุกคนผมเก่ง Triple K นะครับตอนนี้เราอยู่กันในรายการ Triple Game และเกมของเราวันนี้ก็คือเกมสะกดคำ EP 2 ส่วนกติกาก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆก็คือผมจะเตรียมคำมาทั้งหมด3คำด้วยกันให้น้องๆได้สะกดกันถ้าน้องๆตอบถูกทั้ง3คำก็คือชนะเกมของเราเราก็จะมีรางวัลให้นี่วันนี้เตรียมตังค์มาแล้วนี่นี่ยังไง ใส่ไปนิดหน่อย <laughs> เหมือนรวยแต่ไม่หรอกแล้วก็บทลงโทษไม่มีเหมือนเดิมไปครับเพื่อนๆก่อนที่จะไปเล่นเกมกันฝากมาถึงเพื่อนๆทางบ้านเช่นเคยครับเพื่อนๆทางบ้านสามารถร่วมสนุกเกมไปกับเราได้นะครับการมีส่วนร่วมจะทำให้เพื่อนๆทางบ้านดูคลิปวิดีโออย่างสนุกมากขึ้นครับไปครับไปหาน้องๆกลุ่มแรกที่จะมาเล่นเกมกับเราไปกันเลย Let's go โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เจอน้องๆกลุ่มแรกที่จะมาเล่นเกมกันแล้วนะครับก่อนอื่นไปแนะนำตัวกันก่อนแนะนำตัวนะครับชื่ออะไรอยู่คณะอะไร <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวธรรมชาติเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อแพมค่ะ อยู่คณะวิทยาการจัดการสาขาบัญชีค่ะ
ต้องคิดก่อนนะชื่ออะไรต้องคิดก่อน
สวัสดีค่ะชื่อส้มค่ะเรียนคณะวิทยาการจัดการสาขาบัญชีค่ะ
อยู่ปีอะไรกันบ้างครับ
อยู่ปี 2ค่ะ
ปี 2
ปีสอง
Okay.
โอเคครับพร้อมที่จะเล่นเกมกับเราแล้วไหมครับ
พอแล้วค่ะ
คำแรกพี่จะบอกนะ <laughs> กดดันน้องก่อนโอเคคำแรกมันจะยากง่ายก็คือตรงที่ว่ามันมีตัวการันหรือเปล่าคิดดีๆนะอันนี้ใบให้แล้วนะโอเคคำแรกคำว่าสำอางครับ
Okay.
คือเครื่องสำอางเอาแต่ว่าเอาคำว่าสำอางเฉยๆ5 วิผ่านไป
อ๋อ เดี๋ยวให้หนูสะกดเป็นแบบพวกซอเสือสระอะไรอย่างงี้อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ15 วิแล้วนะครับ ต้องตอบแล้วนะ ต้องตอบแล้วนะครับ
สอเสือสระอำออ่างสระอางองู
ไม่มีการันมีหรือเปล่าคิดดีๆคิดดีๆโอเคไม่มีนะครับเพื่อนๆเป็นคำตอบที่ถูกไหมคิดว่าถูกไหม
ไม่มีการันไม่มีค่ะ ถูก
ถูกต้องครับ โอ้ดังหมดแล้วนะ โอเคครับคำที่สองมาเดี๋ยวผมขอ reset เวลาก่อนคำที่สองมันจะยาวหน่อยแต่ว่าก็ไม่ยากไม่ง่าย คือคำว่าทนุถนอม จับเวลา ทนุถนอมทนุถนอม
ทอทหารสระอะ โอ้ไม่ใช่
ถ้าพร้อมบอกแล้วบอกนะครับ จะได้หยุดเวลาให้
มึงอะตอบเลย
<laughs>
ไปถูกแล้วอะไร
15 วิแล้วครับต้องตอบแล้ว
ธนุ
ทอทหารนอหนูสระอุ ทอถุงนอหนูออ่างมอม้า
มั่นใจหรือเปล่า ขออีกคำหนึ่งขออีกทีหนึ่ง
ทอทหารนอหนูสระอุ
เอาแบบ
ทอถุง นอหนูออ่างมอม้า
น้องคิดว่าไงน้องคิดว่าเพื่อนตอบถูกไหม
ไม่รู้
<laughs> หนูก็ไม่รู้ค่ะ คิดว่าเพื่อนตอบถูกไหม ให้โอกาสทีให้โอกาสทีหนึ่ง
ทอทหาร ธนุทอถุงก็ อ่ะมึงลองตอบทอถุง
ให้โอกาสอีกหนึ่งครั้ง
มึงเอาเลย ถูกไม่
ให้โอกาสน้องอีกหนึ่งครั้ง
ทอทอถุง นอหนูสระอุ มั่วไม่ใช่ ไม่ใช่ มึงอะตอบถูกแล้ว เอาใหม่ไหม
เอามาเดิมไหมเอามาเดิมไหมถ้ามั่นใจสะกดได้เลยครับ ถ้ามั่นใจ <laughs>
ลืมแล้ว ทอทหารนอหนูสระอุทอถุงนอหนูออ่างมอม้า
ยืนยันคำตอบยืนยันคำตอบ
เขียนก็ได้ค่ะ
ยืนยันก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะผิดก็ผิด
หรือว่าผิดที่ทำได้อย่างเงี้ย
คือเราให้โอกาสแล้วนะครับเพื่อนๆ
ผิด ผิด
<laughs> น้องรู้แล้ว ผิดจริงๆครับโอ้โหน่าเสียดายอะ จริงๆมันต้องเพิ่มสระอะตรงทหารคำแรก
เออ
ต้องทะ มี
ตามตัว
สระใช่
ททหารสระอะ
ใช่ โอเคไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร
ไว้ข้างหน้าไม่ได้เก็บกันใหม่ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก่อนจากกันฝากรับให้เพื่อนๆทางบ้านหน่อย Facebook IG อะไรก็ได้ครับ
IG PPAMPACH แทมพอดค่ะ
IG s_som_wannipa ค่ะ
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราขึ้นให้ด้านล่างอีกทีหนึ่ง ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูน้องๆกลุ่มที่2ที่จะมาเล่นเกมกันเลยครับ Let's go กลุ่มแรกไม่ได้ <laughs>
From your love, love, never let me go, never let me go, no, never let me go, no love can ever let me go.
โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องๆกลุ่มที่2ที่จะมาเล่นเกมกับเราแล้วนะครับกลุ่มแรกโอ้น่าเสียดายผิดไปคำที่2แต่คำแรกได้แล้วเดี๋ยวมาดูน้องๆกลุ่มที่2ดูซิว่าจะได้หรือเปล่าก่อนอื่นเลยไปรู้จักกันก่อนแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเหนือนะคะ อยู่คณะครุศาสตร์สาขาคณิตศาสตร์ชั้นปีที่2หมู่2
สวัสดีค่ะ ชื่อขิมนะคะ อยู่คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ชั้นปีที่2
อยู่ด้วยอ่ะตอบได้แน่เลยอ่ะ <laughs> มาผิดกลุ่มแล้วเรา <laughs> โอ้ยเงินแล้วร้อนแล้วเงินแล้วร้อนแล้ว <laughs> บินแน่เลยโอเคครับพร้อมไหมพร้อมที่จะเล่นเกมกับเราไหมคำแรก พร้อมนะเดี๋ยวพี่ขอ
Okay.
reset เวลาแป๊บนึงพี่จะเริ่มจับเวลาหลังที่พี่บอกคำแล้วนะถ้าพร้อมที่จะตอบบอกหยุดได้เลยโอเคนะคำแรกของเราใบให้ก่อนมันจะยากจะง่ายคืออยู่ตรงตัวการันมีหรือไม่มีคิดดีๆนะโอเคนะคำแรกคือสำอางจับเวลาครับ
Okay.
หยุดเลย
หยุดเลยโหไวมากอ๋อของครูแท้ <laughs> สะกดได้เลยครับ
สอเสือสระอำออ่างสระอางองู คอควายกันละ
เอ้ยคิดดีๆคุณครูครับคุณครูคิดดีๆคุณครูคิดดีๆคุณครูครับคุณครูคิดดีๆครับ
ไม่มีคอควายกันละ
เฮ้ยใช่หรือเปล่า <laughs> เอาไงติ๊กตอกติ๊กตอก
อือ
ให้หนึ่งทีครับยืนยันได้เลย
มีค่ะ
เอา แล้ว
มี
แล้วเอายังไง
ไม่มีกรัน
ไม่มียืนยันคำตอบ
ไม่มีกรันค่ะ
เพื่อนๆคิดว่าไง <laughs> นี่คุณครูนะครับกดดันก่อน <laughs> กดดันคุณครูก่อน
คณิตศาสตร์
ไม่มีนะครับ
ไม่มีค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับนี่ <laughs> โอเคคำที่สองคำที่สองไม่มีตัวการันแต่ก็จะแบบคำยาวขึ้นมานิดนึงนะไม่ยากไม่ง่ายพี่ reset เวลาก่อนพร้อมไหมครับน้องบอกพร้อมนานแล้ว <laughs> โอเคครับคำที่สองทนุถนอมจับเวลาครับ ผมก็หยุดตั้งแต่3-4 วิแรกอะไวมากครับคุณครู
ทอทหารสระอะทอทหารนอหนูออ่างมอมา
เอาอีกทีได้ไหมครับช้าๆชัดๆอีกทีนึงครับ
เอาใหม่ ทอทหารสระอะนอหนูสระอุแล้วก็ทอทหารนอหนูออ่างมอมา
ไม่ใช่
เพื่อนเพื่อนบอกไม่ใช่เพื่อนบอกไม่ใช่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 เอาใหม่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 ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาใหม่ เอาใหม่ ทอทหารสระอะนอหนูสระอุถอถุงนอหนูออ่างมอม้า
เฮ้ยใช่หรือเปล่าคุณครูคิดว่าไง
มีสระอะไหม
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยไม่มีเถียงกันแล้วเถียงกันแล้วมีหรือไม่มีมีหรือไม่มี
มี
เฮ้ยมีหรือเปล่า
ไม่มี
<laughs> คิดว่าไงครับอ่ะให้อีกหนึ่งทีอ่ะเอาแบบมั่นใจเลยอ่ะขออีกหนึ่งที <laughs> ยังคิดอยู่ยังคิดอยู่
ทอทหารสระอะนอหนูสระอุถอถุงนอ ออ่างมอ
ยืนยันคำตอบ
ผิดหรือเปล่า
โอ้โหเพื่อนๆยังไงครับคุณครูของเรา <laughs> กดดันไว้ก่อนถูกเปล่าไม่รู้ คุณครูคิดว่าถูกไหมถูกถูกจริงๆครับโอ้โหเป็นไงตัวแบกเลยครับ <laughs> มาครับเดินมาดูขั้นที่3กันขอ reset เวลาก่อนโอ้ยเงินร้อนแล้วเงินร้อนแล้วมาบินแน่เลยงานนี้ คำ <coughs> ที่3คำนี้เชื่อว่าสาวๆน่าจะชอบทานกันรวมถึงเพื่อนๆทางบ้านด้วยไม่ยากไม่ง่ายพร้อมนะ <laughs> น้องบอกผมจะไปเรียนแล้วค่ะเอ้ยหนูจะไปเรียนแล้วค่ะ <laughs> คำที่3ก็คือหมูสไลด์ จับเวลา
หยุดค่ะ
หยุดโอ้โหตั้งแต่ 3 วินาทีแรกอีกแล้วอะ
หอ หอหีบมอม้าสระอู สอเสือไม้มลายลอลิงซอโซ่กะลัน
อีกทีนะครับช้าๆชัดๆเลย
หอหีบมอม้าสระอูสอเสือสระอายไม้มลายลอลิงซอโซ่
โอ้ย <laughs> เพื่อนๆ หายตัวตอนนี้ทันไหมเนี่ยเราอะ <laughs> คุณครูโคตรตึงอะเนี่ยคุณครูอะโคตรตึงอะครับเพื่อนๆเป็นคำตอบที่ <laughs>
อุ๊ย
คิดว่าถูกไหมเคยเจอผ่านตาไหมเอาจริงๆคำเนี้ย
ผ่านตาเจอดอเด็ก หรือเปล่า
<laughs> น้องบอกเฉลยสักทีเถอะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ไปครับจบแล้วไปกลับเถอะ น้องบอกเราของรางวัลกูอยู่ไหนอะ โอเคครับมาครับเพื่อนๆกติกาก็ต้องเป็นกติกานะครับ คุณครูโคตรตึงอะเรามาหาผิดกลุ่มแน่เลย โอเคครับกติกาต้องเป็นกติกา นี่ครับ มาครับ โอเคครับเพื่อนๆกลุ่มแรกก็จบไปแล้วคุณครูเล่นเราซะแล้ว ก่อนจะจากกันเดี๋ยวให้น้องๆฝากวาร์ปเพื่อนๆทางบ้านหน่อยครับ
IG นะคะ i.inuxa
ค่ะเฟซนะคะมนัสนันแสงแดงค่ะ
โอเคครับเพื่อนๆคุณครูเล่นเราซะแล้วเดี๋ยวไปหาน้องๆกลุ่มต่อไปเลยครับว่าจะเป็นใครต้องไม่เอาครูแล้วนะ <laughs> ไปครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องๆกลุ่มที่3ที่จะมาเล่นเกมกับเราแล้วนะครับ ก่อนอื่นไปแนะนำตัวกันก่อน ชื่ออะไรกันบ้างครับ อยู่คณะอะไรบ้าง
ชื่อปิ๊กธนพรบุรรัมย์อยู่คณะ
<laughs>
อนุศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขารปศ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิงกี้นะคะ นางสาวปิยฉัตรราศีค่ะ สาขารปสค่ะ
โอเคครับ พร้อมที่จะเล่นเกมกับเราไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
ดูเก่งๆหน่อยนะ <laughs> รีแลกกันไหมรีแลกกันนะ
พร้อมครับ
<laughs> น้องบอกกูจะไปเรียนแล้วรีบๆหน่อย โอเคมาคำแรกมาเดี๋ยวพี่ขอจับเวลาก่อน น้องบอกมึงเดี๋ยวกูบอกอยู่ข้างหลัง <laughs> กล้องแพนไปนะนี่กำลังใจน้องๆที่มาเชียร์ <laughs> โอเคครับ เตรียมจับเวลาแล้วนะคำแรกไม่ยากไม่ง่าย แต่ไปให้ก่อนว่ามันจะมีการันหรือเปล่า
Okay.
น้องเฮ้ยการันคืออะไรวะ <laughs> เอานะคำแรกสำอาง
สอเสือ
พร้อมไหมพี่จะได้หยุดเวลา
สระอำอ
ถ้าจะตอบบอกพี่จะได้หยุดเวลาให้พร้อมนะหยุดเวลาสะกดได้เลยครับ
สอเสือสระอำออ่างสระอางองู
ไม่มีการัน
สำอางไม่มี
ไม่มี
เฮ้ยก็ตึงอ่ะ คำแรก <laughs> กองเชียร์ไม่ให้กำลังใจเยอะมากถูกต้องครับ กองเชียร์จะเอาเงินอย่างเดียวเลย <laughs> มาครับคำที่สอง reset เวลาก่อนคำที่สองเรามีอยู่ว่าไม่มีการันบอกเลยแต่ว่าคำมันจะยาวนิดนึงก็คือทนุถนอมครับจับเวลา
Okay.
ทอทหาร
กำลังโหลดอยู่
สระอะ นอหนูสระอุ
พร้อมไหมครับจะได้หยุดเวลา
ทอ ทอง
พร้อมนะหยุดเวลาครับสะกดได้เลย
ทอทหารสระอะเอ้ย
เฮ้ยกองเชียร์บอกไม่มีเฮ้ยกองเชียร์บอกไม่มี
ทอทหารนอหนูสระอุถอถุงออ่าง มอไม้ มอม้า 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 มอม้าเออมอม้าทนุถนอมมาก ทอถุง
เอาใหม่
เอาใหม่
อีกหนึ่งทีช้าๆชัดๆเริ่มได้เลยครับ
ทอทหารก่อน ทอทหาร นอหนูสระอุถอถุงนอหนูออ่างมอม้าแค่นี้นะ
ผมว่าให้กองเชียร์เข้ามาตอบดีกว่านะ <laughs> กองเชียร์แบบมึงตัวนี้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  การยืนยันคำตอบกองเชียร์ว่าไง <laughs> กองเชียร์เยอะขนาดนี้จริงๆไม่อยากทำให้เสียใจเลยนะให้โอกาสอีกรอบไหมหรือยังไงโอเคงั้นเฉลยเลยก็ได้ <laughs> น้องบอกจะสายแล้วมันเป็นคำตอบที่โอ้น้องแม่งกดดันที่บายเลย <laughs> กองเชียร์โคตรเยอะเลยเป็นคำตอบที่ผิดนะครับโอ้โหน่าเสียดายจริงๆเป็นผิดไปแค่สระเดียวคือมีสระอาตรงทหารครับใช่ มันต้องมีสระด้วยใช่ครับ โอเคครับเพื่อนๆก็น่าเสียดายผิดไปคำที่สอง เดี๋ยวก็ก่อนจะจากกันฝากให้น้องๆแจกวาร์ปให้เพื่อนๆทางบ้านหน่อยครับ เป็น Facebook เลย IG ก็ได้ครับ
IG pick_zar.
IG นะคะ pingkee_48 ค่ะ
โอเคครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปติดตามน้องๆนะครับน้องๆน่ารักแต่ว่าน่าเสียดายตอบผิดเป็นคำที่สองเดี๋ยวเราไปดูน้องๆคนต่อไปกันเลยครับ Let's go
From your love, love, never let me go. Never let me go. No, never let me go. No love can ever let me go.
โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องๆ กลุ่มสุดท้ายที่จะมาเล่นเกมของเราในวันนี้แล้วครับ ก่อนอื่นไปแนะนำตัวกันก่อน เชิญครับ
สวัสดีค่ะวตานะคะ ออกแบบเทคโนอุตสาหกรรมค่ะ
เกมนะครับ เทคโนอุตสาหกรรมครับ ออกแบบเหมือนกันครับ
เก่งนะคะ จบมา10 กว่าปีแล้วค่ะ <laughs> ไม่เกี่ยว <laughs> โอเคครับ พร้อมนะ
พร้อม
คำแรกของเรา เดี๋ยวพี่ขอเล่นเวลาแป๊บนึงคำแรกเชื่อว่าน้องๆ น่าจะใช้อยู่ทุกวัน เป็นของใช้ชีวิตประจำวัน คือมันจะยากจะง่าย
Okay.
อันนี้แบบใบ้ให้เลยนะ จะมีตัวการันหรือเปล่า คิดให้ดีๆคำแรก พร้อมนะคำแรกของเราก็คือสำอางครับ จับเวลา
สอเสือ
พร้อมไหมครับ จะ
สระอำ
ได้เวลา
พร้อมค่ะ
โอเค น้องพร้อมตอบแล้วครับ
สอเสือสระอำออ่างสระอางองูคอควายกรัน
เฮ้ยคิดดีๆครับ คิดดีๆ น้องๆ คิดว่าไง พี่ให้โอกาสอีกหนึ่งรอบ
ไหม
หรือถ้ามั่นใจแล้ว
ถูกแล้วนะ
หรือถ้ามั่นใจแล้วตอบได้เลยครับ
ถ้ามั่นใจก็ตอบเลย
พี่อาจจะแบบพูดหลอกก็ได้อะไรเงี้ย
มีเหรอเนาะกรัน
อาจจะหลอกก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย
มี
มี
แน่
พี่อาจจะหลอกก็ได้แบบเฮ้ยมีไม่มีอะไรเงี้ย ให้เขวอะไรเงี้ย คิดว่าไง
มี
ยืนยันคำตอบขออีกหนึ่งที
สอเสือสระอำออ่างสระอางองูคอควายกรัน
เพื่อนๆทางบ้านผมให้โอกาสแล้วนะครับอีกดดันก่อนกดดันนะ <laughs> น้องบอกกูผิดแน่เลย มึงกูผิดแน่เลย เพื่อนๆทางบ้านผมให้โอกาสแล้วนะ เป็นคำตอบที่
ไปจะเป็น เออเนาะผิดไปก็จะสนุกแล้วนะผิดไปแน่เลย
<laughs> น้องบอกกูจะได้ไปเรียนสักที <laughs> เป็นคำตอบที่ผิดนะครับโอ้โหน่าเสียดาย
นั่นแหละ
<laughs> มันไม่มีคอควายการันครับ ใช่จริง ๆ แล้วใช่ครับก็น่าเสียดายน้องๆน่ารักเราไม่น่าทำกับน้องเลย
Okay.
แต่เราให้โอกาสแล้วนะครับเพื่อนๆก็ก่อนที่จะจากกันฝากน้องๆเปิดวาร์ปให้เพื่อนๆทางบ้านหน่อยครับ Facebook IG อะไรก็ได้ครับ
เอาเป็น Facebook แล้วกันนะคะ เป็น Diamond ค่ะ D AI วรรคแล้วก็ MOND ค่ะ
IG แล้วกันนะครับ to_na แล้วก็ Z สามตัวครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะครับน้องๆกลุ่มสุดท้ายก็มีทั้งได้และไม่ได้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณมากครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็จบไปแล้วนะสำหรับเกมสะกดคำ EP 2 ก็มีทั้งได้และไม่ได้เหมือนเดิมแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยได้อะครับ น้องๆใครเห็นคลิปนี้ แล้วเห็นพี่ยืนอยู่เข้ามาเล่นเกมกับพี่ได้เลยนะพร้อมปะทะมากตอนนี้
Okay.
<laughs> นี่โชว์พาวไว้ก่อน <laughs> อยากปะทะมากเลยตอนนี้ ก็ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วย ครั้งหน้าเราจะมีเกมอะไรมาให้น้องๆเล่นฝากเพื่อนๆติดตามด้วยครั้งหน้าเราจะไปที่ไหน จะมีเกมอะไร หรือถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่จะอยากจะแนะนำเราเม้นต์มาด้านล่างได้เลยครับโอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้เหนื่อยมากเหงื่อแตกเลย ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมนะ ที่สำคัญเลย ชวนเพื่อนเข้ามาดูกันเยอะๆ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ก็วันนี้ก็ไปก่อนครับเพื่อนๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
Can ever let me go, never let me go from your love, love, never let me go, never let me go, no, never let me go, no love can ever let me go, never let me go from your love, never let me go from your love. Never let me go from your love. Never let me go from your love. Never.